สวัสดีครับ ก่อนนอนก็ขอนำมาเปิดแบ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะแปลกตากันหน่อยนะครับผมปลาตัวนี้ก็คือ Copper Mustard นะครับไซส์อยู่ที่ 1.2 นะครับผมเป็นปลาเด็กปลา junior เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่ตัวปลากันก่อนเลย ปลาตัวนี้บอกได้เลยว่าคมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียบชายน้ำขอบหางนะครับ ส่วนกระโดงเนี่ยที่เห็นว่ายังไม่ปิดหางดีนะครับ เนื่องจากว่าปลาเขายังเด็กอยู่นะครับผมเมื่อเขามีอายุมากขึ้นเครื่องแต่ละจุดแต่ละบริเวณเนี่ยก็จะใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้ากระโดงเนี่ยก็จะโน้มลงมาปิดชิดกับหางพอดีนะครับ หากใครสนใจผมเปิดประมูลที่ 100 บาทนะครับ ใส่เท่าไรก็ได้ลงท้ายด้วย0อย่าลืมให้ช่องทางติดต่อผมมาด้วยนะครับ ผู้ชนะจะมีค่าจัดส่ง 80 นะครับผมจะปิดประมูลในวันพรุ่งนี้วันที่ 27 ตอนเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ สวัสดีครับ